เมื่อช่วงสงกรานต์นี่กลับ
กลับไปหาแม่
กลับ อ่ากลับไปหาแม่
เป็นไง
โอ้โหวันจะกลับนี่ที่สงสารแม่ว่ะ
เป็นไรวะ
ร้องห่มร้องไห้ยืนเกาะประตูรถเนี่ยร้องไห้น้ำตาไหลแม่
โอ้โห ไม่อยากให้ลูกไปไหนเนาะ
ล้อรถเหยียบตีนกันอยู่
เหรอ
คิดถึงแม่แล้วไม่ได้กลับบ้านนานแล้ว
น่าสง ก็ทำไมไม่กลับไปล่ะ
ไม่ค่อยมีเวลาพี่
อืมเรางานยุ่งอะนะ
แต่ แต่ก็ส่งเงินให้แกทุกเดือนอะไม่เคยขาด
ก็ดีส่งเดือนเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบต้องมีพี่
เหรอ เฮ้ยแม่งกินลมเปล่าวะ
แม่ผมใช้เงินไม่เปลืองหรอก
เหรอ
ให้เท่าไหร่แกก็ใช้เท่านั้นอ่ะ
ก็ดีประหยัด
เมื่อช่วงสงกรานต์นี่กลับ
กลับไปหาแม่
กลับ อ่ากลับไปหาแม่
เป็นไง
โอ้โหวันจะกลับนี่ที่สงสารแม่ว่ะ
เป็นไรวะ
ร้องห่มร้องไห้ยืนเกาะประตูรถเนี่ยร้องไห้น้ำตาไหลแม่
โอ้โห ไม่อยากให้ลูกไปไหนเนาะ
ล้อรถเหยียบตีนกันอยู่
เหรอ ไอ้นี่ก็ขับรถซุ่มซ่าม
แก
พูดถึงแม่นะผมกลับทุกปีนะวันแม่แห่งชาตินะ
เฮ้ยแม่งเป็นผีปอบ
ทำไม
คนข้างบ้านก็บอกกลางคืนตีสองในวิ่ง
หายแล้ว
หายแล้วได้กับกระหัง หายเลย
มันแปลงร่างเป็นม้าได้ด้วย
อ้าวเขาเขามีเคสถ้าเป็นกระสือที่ต้องให้ได้กับกระหังเนี่ยจะหาย
ก็พ่อเขาอะไปไหนไม่ต้องนั่งเครื่องบิน
เออ
ทำไงวะ
เอาก็ด้งกระสากบินลุมลุมลุม
เหรอ
กลับทุกปีอ่ะ
ก็ดีเนี่ยเป็นคนนะ
เรียกว่า ไม่ได้มีอะไรไปให้แกหรอกแค่ไปกราบเท้าท่านก็ดีใจแล้ว
ถูก อืมพ่อแม่ไม่ได้หวังอะไรมากมาย
ปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้กลับเสียใจอยู่ทุกทุกวันเนี่ย
ทำไมไม่กลับไป
ก็ก่อนจะถึงวันแม่แกเขียนจดหมายมาก่อนนะแม่
เขียนว่าไงวะ
แกบอกกลับมาปีนี้ซื้อของมาฝากแม่หน่อยอู้เอ้ยเห็นเพื่อนๆเขามีแม่ก็อยากมีบ้าง ก็
ก็ซื้อ
หาทั่วกรุงเทพไม่มีเลยอ่ะ
แม่งอยากได้อะไร
ผ้าถุงรีวาย
เพราะ
โอ้โห
โอ้โห
แม่มึงอายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง
อ่ะ
บอกอย่านุ่งรีวายเลย
ทำไม
บอกให้ไปอะไรเบบี้เฟสดึงไอ้สะดืออยู่ตรงเนี้ย
เมียกูคนเดียวก็พอแล้ว
ไอ้จากไรเอ้ยพูดถึงแม่
ฮะ
พระคุณของแม่ยากแท้เปรียบปราน
พูดแน่พูดแน่
มีอคติ
คติ
แม่ทุกข์แม่ทรมาน
สุดยอด
แม่สมสารเพราะแม่ขี้เมา แม่กูชอบกินเหล้าขาวอยู่บ้าน
เอาแต่แม่มันเมาจริง เมื่อวันเซินผมไปเที่ยวบ้านมันแม่มัน
เป็นไงเป็นไงบ้าง
เมาเมาแล้วไม่เหมือนเจ้าบ้าน
ไม่เหมือนยังไงพี่
เมาแล้วชอบแก้ผ้าวิ่งวนวนหมู่บ้าน
อ้าวแล้วพ่อมันไม่ห้ามเหรอ
พ่อมันจะห้ามได้ไงก็แก้ผ้าวิ่งตามตูดแม่มันไป
กูกูอาย
ทะลึ่งไปแล้วจะร้องเพลงส่งใจไปให้แม่คิดถึงแม่มาก
ดีมาก
เวลาไม่มีตังค์แล้วจะคิดถึงแม่ เวลามีแล้วคิดถึงแต่เมีย ฟังเพลงเพื่อแม่ครับท่าน
ฟังเสยครับท่าน
มอบเป็นพิเศษสำหรับคุณแม่ทุกท่าน
เศร้าๆ
และคุณลูกทุกคนขอให้รักคุณแม่มากๆนะครับ
โปรดฟังให้เพราะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่
แม
เราเฝ้าโอละเฮ
่จ้าแม่แม่โอ
โอ้ โอ้
้ย
เอ๊ะ
แม่แม่
เอ๊ะเอ๊ะ
แม่
เอ๊ะ เอ๊ะ อืม นี่ นี่
เซ็งเซ็ง
อืม
อ่ะสดแล้วมากินกันเร็ว
เสียใจหมาอย่างกูไม่เคยกินพิซซ่า
พิซซ่าอะไรแล้วขี้นะพี่
ที่
นี่ครับ นี่ครับ ร้าน จูบิลี่ ไม่จะลืมครับช่อง ไลท์ จูบิลี่ อยู่ผู้สนุกผู้สนุกแน่ๆจะต้องครับจะแชร์ให้ผู้ใหญ่นะครับไลท์จูบิลี่ เย้